สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo สี่ ประตู สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันห้า ค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้ น็อตเดิมจากโรงงานไม่มีขยับเลยค่ะ สีสวยใช้ได้นะคะ รถมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสภาพดีค่ะ ไม่ผุไม่สนิมใดๆค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลย ภาษีใช้ยาวไปถึงปีหน้าปี หกเจ็ด ค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีใช้งานได้ดีครบตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องดีไม่หลวมนะคะ อัตราเร่งดีเลย น้ำไม่ไอไม่ดันพร้อมลุยทางไกลได้สบายค่ะ คันหน้าเดิมสวย น็อตแน่นเดิม แผ่นเพจอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงสภาพสมบูรณ์เลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สภาพรถดีมาก ช่วงล่างดีเช็ดซีสวย ไม่ผุไม่สนิม ขับดีไม่มีเสียงดัง สภาพดีเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมๆเลย ล้อแม็กสวยยางดีใช้ได้เลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยสภาพดีมากค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติเลย แอร์เย็นเพลงเพราะชุดจอเครื่องเล่นวิทยุพร้อมนะคะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ เบาะหุ้มหนังสวยสะอาดรอบคัน สภาพใหม่หนานุ่มนั่งสบายไม่มีฉีกขาด สภาพดีค่ะไม่ช้ำไม่โทรมเลย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง รถสวยพร้อมใช้ภาษีไม่ขาด ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคา ขายสดนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ต่อรองลงได้เล็กน้อยนะคะ หลักพันค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม แปด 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 หก เก้า ได้เลยค่ะ รถอยู่นครปฐมค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถและมาทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ